สวัสดีครับ วันนี้เรามา preview Server Minecraft นะครับ MC อะไรนะครับ ก็ อันนี้ก็ warp free item นะครับ แล้วก็ เลือกสายแบบ เลือกอาชีพครับ ตอนนี้ผม ตอนย่อตัว M นะครับ คืออาชีพขุดหินครับ ครับเดี๋ยวครับเราพาไปดูอาชีพอื่นๆกัน เนี่ยครับ Job Hunter นะครับ คือฆ่าผี แล้วก็ Job Miner เหรอ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ คือขุดหินครับ อันนี้ Job อะไรไม่รู้อันอะไรโบโบ รู้แต่ว่าอาชีพตัดไม้นะครับ อันนี้อาชีพชาวนานะครับ Farmer อันนี้ก็จะเป็น enchant ของนะครับ อันนี้ก็เป็น warp zone ต่างๆ มี home zone job อะไรเนี่ย นี่คือ warp ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่มีอะไรทำเลย โปรโมทเล่นเฉยๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ